สวัสดีค่ะครับสวัสดีครับผมกับสวัสดีนะครับผมทางเ c ซทางช่องด้วยนะครับผมก็วันนี้จะมาวางแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้วก็เอซีทางช่องหลังจากงวดที่ผ่านมาถูกห้าสี่นะครับผมสี5ห้าห้าสี่นะครับให้ล่างออกล่างนะครับของเซียนนกกระจาบเนาะนะครับเป็นตัวเด่นด้วยนะครับตัวเด่นมีตัวเด่นมันมีห้าสี่ล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะเด่นจจะมีประมาณสามตัว แต่ว่าล่างที่ให้มาหลักๆคือสี่ห้าห้าสี่เนาะงวดก่อนเขาเขาตัวเน้นเนาะเขาตัวเน้นด้วยนะครับส่วนใหญ่โอเคนะเออส่วนใหญ่ออกออกตัวเน้นงวดนั้นถูกศูนย์ศูนย์ถูกตัวเน้นงวดนี้ถูกห้าสี่สี่ห้าถูกเน้นตัวเน้นด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะมาลอมมันเขาันเขาตัวเน้นเนาะอืมจะพตัว่เนี่ยคือกันเนาะเออมาตัวรองก็เป็นไปได้นะครับสามงวดที่แนวทางแอดมินเนี่ยวางไปแล้วมันถูกมาสามงวดงวดแรกออกศูนย์ศูนย์ถูกของเซียนแล้วก็จับ งวดที่สองสูง 77, 77 77ถูกเป็นเลขความฝัน<ม>นะครับงวดล่าสุดงวดที่สามถูก54ถูกของเซนนกกระจัดถูกมาแล้วสามงวดนะท่านผู้ชมถูกมาแล้วสามงวดนะครับ<ม>งวดนี้สองงวดให้เลยนะครับสภาพอากาศว,วันนี้วันที่เจ็ดแอดแล้วเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเจ็ดเนาะกาไก่หอดมือแล้วนะคะขาดใกล้ใกล้วันที่แนวทางตัวเลขจะออกแล้วของเดือนมีนาเนาะออกวันที่สิบหมีนาใช่ไหม จุบกมีนาเลขออกงานทิตด้วยออกอยู่น่าจะออกอยู่กองสลากหรือเปล่าถ้ายังไม่ผิดเนาะนนทบุรีนะครับผมวันนี้ต่องวดให้เลยนะครับไม่ดีรอเนาะไม่รอช้าแล้วแล้วมันบอกค่ะใช่ครับผมส่งให้แล้วก็คืองวดก่อนน่ะมันพลาดตรงไหนรู้ไหมมันพลาดตรงที่แอดมินได้ลงคลิปแค่รอบเดียวชุดต่องวดก็คือได้ลงของเสียนกกระจาบละแค่รอบเดียวคนบ่คคอยเห็นเนาะใช่กับคนบึงบ่คคอยหลายกวอาใช่ ของสุดท้ายนะแอดมินมาย้ำก็จริงแต่ว่าย้ำเรยความฝันมาย้ำเรยความฝันนะครับท่านผู้ชมเนาะก็เลยส่วนวใหญ่มันเข้าความฝันเจี๊ยเนาะหลอบนั้นนะค่ะส่วนใหญ่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นของเซียนรถกระจาบเพราะว่าหลักๆแอดมินมาเน้นแต่ความฝัน่คะครับผมแต่ว่าของ งวดนี้นี่ฝันแล้วแปลกๆแต่ว่าจับใจความไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมฝันอยู่แต่จับใจความไม่ค่อยได้เพราะว่างวดก่อนเนี่ยมันหลุดของความฝัน<ช>แต่ว,ว่ามันมาเข้าของเซียนนกกระจาด5้าสี่นะครับก็เลยต่องวดวันนี้เอาเป็นของเซียนนกกระจาดไปก่อน <respects S 1> นะครับท่านผู้ชมความฝันเดียวไว้ค้งสุดท้ายเนะาะเธอฝันดีไกลๆมือออกเนะเาะน,นะครับท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้รีขความฝันคอมเมนต์กันเข้ามานะครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าอุ้ยงวดก่อนได้กันนิวอยู่เจ็ดเจ็ดนะครับเพราะว่าเลขเม็ดเดียว ให้เจ็ดเจ็ดห้าออกเจ็ดเจ็ดสามห้าเจ็ดเจ็ดหรือเปล่าห้าเจ็ดเจ็ดออกสามเจ็ดเจ็ดก็เกือบถูกสามแล้วเนาะได้สองตัวก็ยังดีด้สองตัวก็ยังดีดีกว่าบ่ได้เนาะค่ะนะครับก็เลยว่างวดนี้เดี๋ยวต่องวดเป็นของเซนโนกระจาไปก่อนนะครับฝันบ่ฝันเลยบะค่ะฝันอยู่แต่ว่าจับใจความไม่ค่อยได้ไม่คิดว่ามันจะฝันเป็นเลขเดี๋ยวผู้ชายคนที่มาบอกก็หายเงียบไปเลยค่ะมีเจดีเนาะอืใกล้ใกล้เมื่อคนลกค่ะใกล้ใกล้วันนี่แหละแม่เนี่ยเพื่อนอาจจะมาบอก ฝันอยู่ฝันเออฝันว่าได้เปลี่ยนเปลี่ยนที่พักใหม่ไม่รู้จะยังไงเนาะค่ะเปลี่ยนหมอพักใหม่บเออไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วก็ฝันฝันอีกอย่างหนึ่งฝันมาไปนั่งอุจจาระแล้วเอ้นเนี่ยจิวหูเนี่ยมันตกเข้าไปตกมาไม่ขี้เออในความฝันนะคะท่านผู้ชมเหมือนจะทดาลราบใหญ่ปะฝันอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเออตกลงไปในอุจจาระของตัวเองที่นางกำลังนั่งอยู่ค่ะในความฝันนะคะท่านผู้ชม เออมันฝันไปอย่างนั้นเนาะเนี่ยจิ้วหูเนี่ยสีเนี่ยจำได้เลยเนี่ยจิ้วหัวนี่แหละเออตื่นเช้ามาจิ้วหัวหลุดหายจริงๆนะแต่ว่าหลุดอยู่กับที่นอนนั่นแหละฝันว่า<ห>ไปอุจจาระเออตรงหูจิ้วหูนี่แหละตรงหูฝันว่าไปอุจจาระเนาะนก็เลยจุดกลมไปมันก็เลยร่วงลงไปใส่อุจจาระของตัวเองที่อยู่ในโถฝันแค,นแค่นี้แหละไม่รู้จะตียังไงอืมท่านผู้ชมตีเป็นยังไงออกอัยูแอดมินหรือเปล่าวะสองหกสองเจ็ดหรือเปล่า ไม่รู้จะตีเป็นตัวไหนเนาะใช่ไม่รู้จะตีเป็นตัวไหนก็เลยคิดว่าไม่แน่เนาะตัวนี้อ่ะตัวเสียงของเซนนกกระจาบนะไม่แน่อาจจะถูกแล้วไม่แน่อาจจะถูกของเสียงนกกระจาบนี่แหละอให้มาวันนี้บนเตรียมจดเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะให้มาหลายตัวปะค่ะบนห้าล่างสี่น้อยกว่างดก่อนม้ยน้อยได้นี่เนาะบนห้าล่างสี่ตัวเน้นตัวเน้นบนสามตัวเน้นล่างสองงดก่อนเน้นล่างสามออกตัวเน้นตรงๆ โอ้หน้อยก็เก่านนนี่ค่ะน้อยนะครับผมแต่อย่างที่ว่าน,นะครับผมก็เหมือนอย่างของพ่อเขาตะแบกเนาะงวดไหนได้น้อยงวดไหนได้มากจะคล้ายๆกันแต่ตัวเลขจะไม่เหมือนกันค่ะตัวเลขจอกมาคนละแบบนะครับท่านผู้ชมเนาะอืมเอเอาบนก่อนเนาะบนเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสี่แล้วก็สามสี่อันนี้เป็น,น,นปชุดเต็มใช่ไหมคะชุดเต็มครับท่านผู้ชมชุดเ,เต็ม เป็นแนวทางสูตรบนนะครับพี่นิวเนาะสูตรบน,บนก็ให้บนออกบนให้ล่างออกล่างนะครับท่านผู้ชมออกบนนี้ด้วยเอาก,ากันไล่็ดีเถื่อมันไม่กับบอลแน่นอนนะเนาะไม่เป็นถุกคำนวณนะ,ะถ้าเกิดบางวดไหนนี่เนีวทางตัวเลขน้อยๆตัวเนี่ยเอางนี้ให้ท่านผู้ชมการบนล่างไว้การไว้็ดีเอหรือว่าจะเอาเหมือนของพ่อสวรรก็ได้ตัวเน้นการบนล่างเอาไว้นะครับอย่างนี้ย้ำอีกครั้งเนาะบนมีเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดสี่แล้วก็สามสี่นะครับผมมีห้าตัวห้าหางนะครับตัวเด่นตัวเด่นมีสามหางนะครับตัวเด่นมีเจ็ดแปดเจ็ดสามแล้วก็สามสี่นะครับตัวเด่นอ๋อตัวนด้นี่มีแค่สามหางเนาะค่ะเนาะตัวนี้มีแค่สามหางทางตีนนี่ตัวเออตัวนี้นี่ให้ท่านผู้ชมในการบนล่างเอาไว้ครับท่านผู้ชมเนาะกันไว้นะครับแล้วก็ล่างนะครับผมล่างมีสี่ตัวนะครับสี่หางนะครับล่างมีเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่ ชุดเต็มแม่มาค่ะชุดเต็มเพราะมีแค่สี่หางหนึ่งเนาะหนึ่งรนล้วนเลยงหนดเลชุดก้อนก้นว่าแม่นหกหาหกเจ็ดหางคุณบอกห้าห้าหกหางห้าหกหางประมาณห้าตัวหกตัวอันนี้มีลดลงมาอยู่หลายตัวอยู่ลดมาสองสามตัวเนาะแล้วตัวน้นละคะตัวเน้นมีเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งสองตัวเออก็มันมีสี่ตัวเนาะก็เลยเน้นเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งที่เพิ่นเน้นมาให้นะครับแต่ว่าหนึ่งสามกับหนึ่งสี่เป็นตัวรองอืมมันมีสี่ตัวเนาะล่างนะครับท่านผู้ชม เอาเอาตัวเด่นกันบนล่างไว้ก็ได้เนาะจะเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนมีงบหรือว่ายังไงก็สุดล้ดแต่ดวมพนที่ของท่านผู้ชมาการบนล่างเอาไว้นะครับแต่ว่าตามห<น>ลัก<า>ปเ,เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางเป็นนวคางถือคำนวณเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพื่อนเ<ม>น้นมาให้แบบนี้นะครับผมก็จะถูกจะปิดแค่มันเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากได้แนวทางความฝันของแอดมินก็ขอมเนม้นกันเข้ามาเนาะว่าอยากได้นะครับรอเนาะกดรอ กดติดตามนะครับกดพิมพ์คำว่ารอเนาะเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะเอาความฝันมาแบ่งปันให้ถ้าฝันดีดีก่อนไออย่างนี้ก็ถือว่าฝันดีแล้วนะตามตามลัทธิอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยถ้าว่าฝันเห็นอุจจาระหรือว่าฝันเห็นอะไรเนี่ยเข้าว่ามันจะมีโชคมีลาภจริงไหมก็บาง่ันเนาะเป็นแล้วแต่บุคคลนะคะบางคนก็บดีบางคนก็โชคดีบางคนก็ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดีแล้วแต่ลัทธิของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าหลักๆลนี้แถวบุรีรัมเนี่ยถ้าว่าฝันเห็นอุจจาระนี่เขาว่าจะมีโชค เหมือนคุณยายสายเนาะคุณยายสายที่ฝันแม่นๆฝันเห็นอ,อุจจาระมาะเลยวดนนั้นถูกทั้งบนทั้งล่างเลยแม่นนะครับแกเป็นคนฝันแม่นอยู่แล้วเวลาถูกก็ถูกก็ล่างเรียกอาจารย์ก็ถูกเรียกความฝันก็ถูกเนาะอืมเดี๋ยวรอความฝันอีกคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะครับความฝันนี้จะมีแค่ตัวเดียวแค่นั้นของแอดมินเนาะมีไม่เยอะนะครับ <S <S พวกเพื่อนนี่มาบอกในลักษณะเลขตัวเดียวหรือไม่ก็มาบอกสองตัวประมาณนี้เลย,เลยลงมดก่อนที่มันถูกเจ็ดเจ็ดเขาบอกว่าเลขมันจะออกอะไรวะหนึ่งแปดแปด ผู้หญิงว่าเนาะ,ะทีนี้คนหนึ่งผู้ชายก็เลยมาว่ามันไม่ออกหลอกหนึ่งแปดแปดมันจะออกห้าเจ็ดเจ็ดแต่มันออกสามเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะผมเสียงคุยกันเนาะอืมมันก็เลยถูกแค่เจ็ดเจ็ดตัวเดียวค่ะนะครับก็ถือว่าเพื่อนก็บอกเม่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวงวดน,นี้ดูก่อนว่าเพื่อนจะมาไหม <c oughs> อดบินก็หลังจากงวดนั้น,น,นอีบินก็ไปทําบุญถายทางกระตาที่เพื่อนอยู่แต่ว่าก็งเงียบนะเดี๋ยวรอดูว่าเพื่อนจะมาบอกไหมหรือว่า อาจจะฝันในลักษณะอื่นก็ได้ถามว่า,ากใกลใกล้เมื่อขนาดเนาะแบบเหมือนเหมือนนั่นงวดก่อนโค้งท้ายหกหกห้าใช่ไหมมันไปออกรางวัลเลขหน้าเหรอออกเลขท้ายสามตัวหกห้าหกเออไปอยกรางวัลเลขท้ายสามตัวแอดมินฝันว่าคนโดนงูกัดก็เลยติดเป็นเลขหกหกห้าเนาะเป็นงูมีพิษนะครับงูเห่าเนาะในความฝันก็เลยติดเป็นเลขหกหกห้ามันออกหกห้าหกใช่ไหมแผ่นดินโนตารีว้ที่เสียดายอยู่สี่พันเนาะเออออกรางวัลเลขท้ายสามตัว แต่ว่ามันเป็นฉลับตำแหน่งกันนะครับผมก็คิดว่ามันจะมาออกรางวัลเลขท้ายเห็นรางวัลที่หนึ่งเนาะแต่มันไปออกเลขท้ายสามตัวถ้าได้ก็ได้สี่พันนะครับเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้ายอาจจะไม่ถึงโค้งสุดท้ายหรอกอาจจะฝันดีก่อนหน้านั้นก็ได้แต่นี่ก็ถือว่าฝันดีแล้วเนาะปันีนุจระเนาะขอขอบคุณพี่นิวมากๆนะคะขอบคุณครับ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของเซียนนกกระจาบนะคะตัวนี้ตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะฝักตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อมีเพิ่มนะคะแล้วก็เผื่อพี่นิวฝันดีด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปว่าแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ